สบายดี
ครับเฝ้าคนป่วยคนแก่
ฮะ มีคนแก่ป่วยเหรอ
ครับคนแก่
อายุเท่าไหร่
90 กว่าแล้ว
เข้าไปดูหน่อยได้ไหม
เดินไม่ได้ได้ครับ
โอ้โหมีคนแก่ป่วยโอ
กำลังกินข้าวทำข้าว
้
90กว่าแล้ว93เดินไม่ได้ กินข้าว
ก็เป็นคนรักษาศีลเก่าอยู่นี่
ครับ
ใช่ไหม
ครับแต่ก่อนก็เข้าวัด รักษาศีลทั้งแฟนแกก็ตายไปแล้วล่ะ
นี่คนรักษาศีลนี่
เหลือแต่แก
ก็ยังพอมีบุญติดตัวอยู่ด้วยเนี่ย
โรคไม่มีแต่ ไปหาหมอเขาไม่ให้ยามากินเขาบอกว่าเป็นคนแก่
อ๋อ
โรคคนแก่
โรคชราเนาะ
ครับ
โรคชรา
ครับ
ตักกินเองเนาะ
จากกินเองได้ไปโรงพยาบาลกินไม่ได้เพิ่งจะกินได้
อ๋อ โทษนะขอเยี่ยม
ครับผม
ขอหนังจักหน่อยเด้อ
ไม่ได้ยินตาแกดีหูไม่ได้ยิน หูแกไม่ได้ยิน
เดี๋ยวปิดเสียง โอ้กินข้าว
ไม่ได้ยินหรอกหูแก
เกิน
โอ้ ไอ้
90 กว่ากำลัง
ปิดเอ็นจะน้อยก็เนาะ
กินข้าวต้ม โอ้ต้องคน
เข้าเครื่องเพิ่น
โห
หูไม่ได้ยินครับตาแกดี
แต่ยังกินได้อยู่เนาะ
กินได้ครับกินข้าวได้
ดูเหมือนกับยังอร่อยอยู่นะโอ้ยังซุดอยู่นะเนี่ย
ครับ กินได้
โอ้
หูแกไม่ดีนั่นแหละตาแกดี
เอาแล้วนิ้วมือเป็นไร
มือเป็นแต่เด็กครับเป็นแต่กำเนิดเลยมือแกเป็นแต่กำเนิด
อ๋อ สั้นๆใช่ไหม
ครับเป็นอย่างนี้แล้ว
อ๋อตอนเป็นหนุ่มนี้ไปรักษาศีล
ครับ แต่ก่อนเราทั้ง แฟนแกแหละเดี๋ยวนี้แกก็ตายไปแล้วล่ะแฟนแกไปรักษาศีลทั้งสองคนนั่นแหละ
โอ
ที่วัด้ จำศีล แกจำศีล
แต่ตอนนี้จำอะไรได้อยู่ไหมความจำ
ก็ ได้เหมือนกันแต่ไม่เท่าไหร่แล้วมันจำไม่ค่อยได้หมดแล้ว แกเป็นคนขยันทำงานแกเป็นช่างทำบ้าน
แล้วโยมมีลูกชายไหม
ครับผมเป็นลูกชาย
ดีแล้วโยมได้บุญเยอะเลยนะ
แกไม่มีลูกผู้หญิงมีแต่ลูกผู้ชาย
ดีแล้ว โยมดูแลไปเถอะ
ครับก็จำเป็น
ความดี ไม่ใช่ไม่จำเป็นหน้าที่
ครับ
ต้องบอกเป็นหน้าที่ของโยม เป็นหน้าที่
แบบเกือบ
โอ้โหกินแบบ
กินได้กินได้กินข้าวได้
ชุบปุ๊บโอ้โห ชุบ <laughs> โอ้ย อยากฉันได้แล้วนี่เห็นแล้วนี่ถ้าเป็นกลางวันนี้ น้ำลายไหลแล้วเนี่ยจะมา ยิ่งไม่ได้ฉันเพลในวันนี้โอ้โหนี่กินยั่วเลยนะเนี่ยโอ้โห โอ้ยสายเอาสายเอา
ไปอยู่โรงพยาบาล2 อาทิตย์กินข้าวหมอก็บอกว่าโอ้แกกินได้ข้าวกินได้หมอก็
เขาบอกคนกินได้นอนหลับ ขับถ่ายดีนี่ ไม่ตาย ไม่ตาย
หมอไม่ให้ยามากินมาจากโรงพยาบาลบอกว่าไม่เป็นโรคอะไรจะ
แต่หูนี้ดับแล้วนะ
ครับ
ดับแล้ว หูดับแล้วเนาะ ไม่ได้ยิน อ๋อหุ่นนักคุณเอาหุ่นนัก
ฮะ
นี่อะไรพระอ๋อถุงมือ
ผ้าไอ้ถุงมือครับ
เรานึกว่ากระดาษไว้เช็ด แต่ก็อยู่แบบสงบสงบเงี้ยนะ
กินง่าย แกกินง่าย
เดี๋ยวต้อง
90
จะรื้อฟื้นได้ไหมเนี่ยจะพุทโธได้ไหม
93
พุทโธอยู่ไหม พุทโธไหม
แต่ตามหลักแกอายุมากกว่านี้นะทีนี้เขาตอน
พุท โธ
คุณเอาใบไหม
พุทโธ
นั่นสมัยก่อน 95ก็หนุ่ม
พุทโธ
คุณเอาใบไหม
เอา
เอาใบมา
ตายังเห็นอยู่ไหม
มองเห็นครับ
เอาชีทมาดูให้
ม องเห็นครับตาแก
ดู เดี๋ยวลองดู
นั่น
อย่างเงี้ยอยู่ได้
มองเห็น
เปิดไฟ
คุยกันได้
เปิดไฟไหม
นะ
เปิดไฟไหม
เปิดไฟด้วย
พุทโธเนี่ย พุทโธ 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 คนพออายุมากก็เหมือนกลับไปเหมือนเด็กเนาะ
ครับ
ค่อยๆค่อยๆกลับไป
ความจำเริ่มจะเสื่อมแล้วครับ
อืม
แกชอบคุยนะแต่ที่นี้แกคุยแล้วไม่ได้ยินไปอยู่โรงพยาบาลหมอก็ชอบมาหยอกมัน
มีกระดาษไหมเอากระดาษ
แต่นั่งคุย
นี่ไม่ใช่ถุงมือ
ไม่ใช่
กระดาษเช็ด เอา ส่งให้ ลุง เอาหนังสือ ลุงแกอ่านออกอยู่เนาะหนังสือ
อ่านออกครับ
เอาแว่นตาไหมคะมีแว่นตาไหม เอาแว่นให้ลุงไหม เอาแว่นตาไม่มีแว่นตาไหม
แว่นตาแกมองเห็นชัด
เอา
แกไม่ต้องใส่ผมต้องใส่ เอาแว่นตาแกมาใส่ทุกวันเดี๋ยวนี้แกไม่ต้องใส่ เขียนหนังสือก็สวยเลยแกเขียนสมัยก่อนแกเรียนที่วัดโรงเรียนไม่มี แกเขียนสวยเลย
อ่านเร็วด้วยนะดูดิ
มองเห็นแต่หูไม่ได้ยิน
อ่านเร็วนะ
ชัดเลยล่ะ พูดได้ฮะพูดได้ พูดได้แต่พูด ไม่ค่อยชัดเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยนั่น
พูด
ตามหลักแกพูดได้
ทุนเก่ามีอยู่แต่ว่า ความชราอย่างว่า
ครับ หมอก็บอกว่าไม่ต้องเอายาไปกิน แกไม่มีโรคอะไรก็ไม่ให้ยามากินกลับมาบ้านเฉยๆมันจะลา
หูนี้ดับเลยหรือว่าได้ยิน
ดับเลยครับไม่ได้ยินนานแล้ว นานแล้วหูแกดับ
90เท่าไหร่นะ
93จำบอก
โอ้แต่ว่าทานข้าวเมื่อกี้โอ้โหสุดยอดเลย
แกกินข้าวได้กินได้ทุกอย่างแล้วก็ไม่บ่นด้วยจะอร่อยไม่อร่อยทุกวัน
ซุป จืดไม่จืดเค็มไม่เค็มไม่
ไม่นั่นไม่เค็มไม่จืดไม่จางไม่เคยพูด
พูด
ตั้งแต่ไหนมาแล้วเรื่องข้าว
สบายจริง
กินบางทีไปโรงพยาบาลวันนั้นลืมฟันแกไป กับข้าวเป็นนั่น แกกินไม่ได้ก็แต่ข้าวให้กินก็แค่กินหมดข้าว
คุณว่าใส่ที่คุณองค์แจง
แต่ผมต้องยืมแว่นเกียร์ใส่
อ่านไหม
ทุกวัน
อ่านอ่านอ่านดิ
มันเบอร์เท่าไหร่เนาะ 200 200กว่าใช้ได้ผม ใช้ได้มองเห็นครับ เป็นตัวสือเล็กมองเห็น250มีนะครับ250ลอง250ดู
ให้พ่อพูดดู ให้พ่อพูดเหมือนกัน
ของเราเคยมี250หมดแล้วเหรอ
มีแต่225
อ๋อ25
อันนี้
แล้วของที่มาเป็นลังนั้น พวกที่มาถวายเป็นลังด้วยนะต้องมา
อันนี้200
เดี๋ยวต้องเอามาผสมกัน
ครับโอเคครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ใช่
นี่มองเห็น
แล้ว สายตาเดียวกับพ่ออย่างนี้ใช่ไหม
ผมเอาของแกมาใส่ทีนี้แกไม่ใส่ก็เลยใช้ก็ได้ของแก
นั่นนะ แต่ไม่เห็นพูดเลยไหนลองพูดดูพูดดิ
เอา
พุทโธนะพูดดูลองดูดิ
เอานี่
ลองพูดพุทโธดูดิ ลองให้แกพูดดู
พูด แห้งๆพูดแห้งๆเป่า เอาแห้งๆเป่า
<laughs>
ผมไม่เคยยินเลย ตามหลักแกพูดอะไรจะเอาอะไรแกจะนั่น แกจะบอก
ไม่เป็นไรแต่ว่า แกมีบุญใช่ไหมว่าคนมีบุญ บุญยังไงก็ยังรักษาลุงอยู่เวลาไปก็ไปสงบสบาย
แกเป็นทายกเก่าทีนี้ก็จำศีลพอนั่นมันก็จำศีลอยู่กับวัด
นี่ไง ก็บอกแล้วว่า มองปั๊บบอกนี่คนวัด
จนไป
คน รักษาศีล
วัดไม่ได้นั่นแหละอยู่
เนี่ยบุญมันไม่โกหกคนเห็นบอกนี่คนวัด แล้วการเป็นอยู่อะไรพอเลี้ยงตัวสักพอได้นะไม่ได้ขัดสนอะไรใช่ไหม
แกก็กินข้าวต้มอย่างนี้แหละไม่กระสนครับแกก็กินข้าวต้มต้มก็ยังจะกินข้าวสวยข้าวแข็งมาก็
เอาข้าวหอมมะลิมาเลยนะเอาข้าวหอมมะลิมาเอามาเลยจะมี6มี8ก็เอามา8ลูก
ต้มให้แกกินแล้ว
กับข้าวด้วย คนวัดคนวาเจอก็ชอบจับไม้จับมือกันได้
อ่า
ธาตุเข้ากันได้ใจมันเข้ากันได้
ไปอยู่โรงพยาบาลหมอ
ใจเข้ากันได้กับพระกับเจ้า
ชอบนั่นแก นั่ง แกนั่งแกนั่นเป็นนานเป็นคืน
พอแว่นใส่ไม่ใส่เลยไม่ถอดเลย
<laughs>
นะ พุทโธ พุทโธ
อันนั้นมัน200ให้เขา 225ให้เท่ากันเพราะว่ามัน
พุท โธ
ที่ที่
180
ให้ตา225เท่ากัน
เท่า
225
อันนั้นมัน200ครับ
นะ
ให้ตาดูสิ
ได้ก็อ่านไหม
แห้งอ่านแห้งอ่านแห้ง ได้ยินนะ
อ่านแล้วแกไม่สนใจ
ก็เมื่อกี้ผิดกับโยมคนเมื่อกี้คนเมื่อกี้ไม่เอาอะไรเลยแต่ก็ถือว่าสติแกไม่ค่อยเต็ม
อ่า
แต่คนนี้กับ
อ่า
อยู่ตรงข้ามกัน
อ่า
คนวัด คนมีศีลธรรมะธรรมโม แต่ก็ยังดีตอนหลังแกก็เอ่ยพุทโธ แล้วเวลาทานนมอะไรกินได้ไหม
กินได้ครับกินได้แกได้กินได้ทุกอย่างครับ
เนี่ยเล็กตาซอยมาดูสักขวดสักป๋องดูสัก
ทุกอย่าง เรื่องกินแกกินได้ทุกอย่าง
แต่กินเร็วดีอย่างปุ๊บปุ๊บโอ้โหเมื่อกี้ซึบซึบซึบ
ครับ หมอยังงงเลยคนไข้ด้วยกันกินเขาค่อยกินแกกินปุ๊บปุ๊บปุ๊บกินเหมือนคนปกติ
โอ้โห อะไร
นั่งกิน
จะหกไหมหนอเอาลองดู ต้องไม่ให้แกบีบกล่อง ต้องจับอย่างนี้ไม่ให้ อย่าหกเลย
ใช้แพมเพิร์สไหมครับแพมเพิร์สมีมา
มีเหรอ
มีเพื่อนมาครับมี
มีครับมีมาครับ
เอาไปเอามาไซส์ไหนของโยมใช้ไซส์ไหนกัน
ต้องดูที่สะโพก
เดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องมาดูครับผม
เดี๋ยวหกเอากระดาษเดี๋ยวหก เช็ด เช็ดเช็ดกระดาษ เนี่ย
ว่าจะทำทานเยอะแน่
ถ้าเป็นอีสานว่าขุดบ่อก่อศาลายอขาผู้เฒ่าคือดูแลผู้เฒ่ายามเจ็บยามป่วยยามไข้เมื่อก่อนเราก็ว่ายอขานึกว่าไปยกขาท่านไม่ใช่คือคอยดูแลปฏิบัติ เวลาท่านอ่อนแรงก็เป็นมือเป็นไม้เป็นตาเป็นหูเป็นเท้าให้ท่าน เนี่ยขุดบ่อก่อศาลายอขาผู้เฒ่า โอ้เป็นแต่แซ่บฟัง เวลากิน เอาวาง
เอาทีเดียวไม่ได้
นี่ 90เท่าไหร่นะ
93ตามหลักมัน95ละทีนี้ก็ไปลง93
เหรอ
เออ
95แล้วโอ
ตามหลัก้มัน95 ทีนี้
ย เสียหอดลอยของลุงส่ง
เวลาก็ไปลง93สมัยก่อนต้องบอกคนไปเป็นเวลาเกิด มันอยู่ไกล สมัย
เอาดู
ลองดูมีไซส์เดียว
แกเกิด
มีไซส์เดียวกับใหญ่
ต้องบอก
ใช้ได้ไหมไม่รู้แบบนี้
ลองดูครับ แล้วลองแกะดูลองแกะดู
ลองดูก่อนถ้า
ไซส์ของแกที่แกใส่มัน
29ถึง4ดูถ้าได้ก็เอาไป
อันนี้มันไซส์เท่าไหร่เนาะอยู่นี่
ไม่ต้องแกะดู
เดี๋ยวลองนะ
มัน ดูกล่อง
ดูเทียบกันดูนะ
มันจะเป็นแบบไหนเพราะมันแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกัน
เราเทียบดูเลยเอาลองแกะดู
มันไม่เหมือนกัน
ก็ลองแกะ
มีแบบ
อันนี้ไซส์ M
แปะมีแบบสวมมี อ๋อนั่นแบบสวมนั่นแบบสวม
แบบสวมอันนี้แบบสวม
อันนี้นี่ถ้าเป็นแบบแบประกบ
เออ มันก็ง่าย
อันนี้จะง่ายกว่า
เออ
อันนี้ไซส์ S
มันจะง่าย
ดูได้ไหม
เนี่ยอย่างนี้ได้ได้
ได้ไหม
ได้ครับได้แบบนี้
ได้นะเอาไปเลยเอาไปเลย
แบบนี้ใช้ดีกว่าสำหรับผู้ขยับยาก
เอาเลยเอา3เอาไปเลยให้ลุงเลย
แพ็ค
3ถุงเลยไป ที่ถ่ายให้ดู
นี่ของโยม
จะได้ชื่นใจโยมมา เดี๋ยว ให้โยมไว้สัก 6,000 นะเอาไว้ดูแลเรื่องกับข้าวปลาอาหารแต่รู้ว่าไม่ได้ขัดสนนะแต่ว่า
ครับ
อานิสงส์โยมที่เขาทำมา เอาให้โยมไม่ 6,000 นะ เอาแว่นเอา
ลอย
ไปเอา ให้เดี๋ยวให้เอาได้ให้โยมนะแต่ว่าให้ลุงจับให้ชื่นใจเอาให้ลุงจับให้ชื่นใจรู้ว่าเดี๋ยวต้องให้ลูกชายอยู่แล้ว อะไรเนี่ย <laughs> รู้
แกรู้
ฮะโมทนาขึ้นหัวเลยเนี่ยเนี่ยเรียกโมทนา
เออแกรู้ เออแกรู้
เวลาขึ้นเนี่ยก็เรียกจบโมทนา อ้าว
ได้ภาพประทับใจ
ไปแล้วนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ค่อยดีความจำของแก
เนี่ย แกเนี่ยก็คนทำบุญบุญรักษาไม่ไรโยมไม่ต้องห่วงหรอก
เริ่มแล้วครับ ครับ
ถ้าโยมดูแลท่านโยมก็ได้บุญไปด้วยนะความเจริญวันข้างหน้า จะเกิดกับมีกับโยมเองเอาเสื้อให้โยมเสื้อเหรอ
ผู้ชายตัวใหญ่
อันนี้ตัวใหญ่เหรอ
ลองดู
เอาลองดู
น่าจะชายใหญ่พอดี
ไป ไปบุญมีเจอวิทยุ
ทุกคนก็ยกมือไหว้
โอ้สาธุสาธุวิทยุเอาไว้ฟัง
ครับผม
นี่เป็นธรรมะธรรมะมี162 ชั่วโมงนะเนี่ย แล้วก็ถ้าโยม้เปิดปั๊บโยมกด
โอ
มันมีเลข 1เลข2นี่คือสวดมนต์เช้าเลข 1เลข2สวดมนต์เย็นจากเลข3ถึง 162เป็นธรรมะหมดเลยถ้าหลัก10ต้องกด2ครั้ง1
ครับ ครับ
0 1 1 1 2ได้หมด
พอดี อืม
ถ้าเป็น99โยมก็กด9พอครบปั๊บขึ้นหลักร้อยโยมต้องกด3หลักก็1 0 0จนถึง162หมดแค่นี้นะ
ครับ
ทำวัดเนี่ยเดี๋ยวเปิดนะ
ครับ
Play by TF card.
นี่เดี๋ยวทำ นี่สวดมนต์
โย โส ภะคะวา
อันนี้เช้า
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อันนี้ทำวัดเย็น เวลากดให้มันอยู่ข้างใต้ด้วยกันนะ
ครับ
ถ้าอยู่นี้มันจะไม่ค่อยติด
ครับ
นอกนี้เป็นธรรมะตั้งแต่ 3จนถึง
ครับ
โย
162
โสภะคะวา
สมมติว่า 99นะดูนะ
ครับ
อะระหังสัม
99 นะเปลี่ยนแล้ว99ทีนี้เอา100กว่าเอา 147
ก็ ได้ <coughs> เวลา ก็
เปลี่ยนแล้ว147 กดถึง162นะ
ครับ ครับ
ถ้าหลักร้อยก็กด 3หลัก
ฟังธรรมกัน
ถือเก็บไว้เลย
ครับ
ก็กดแค่ตัวเลขตัวอื่นไม่ต้องไปยุ่งมัน
ก็ใน
เสียบไฟได้นะ
เรื่องของการ
ครับ
และพอเสียบปั๊บมันก็ชาร์จแห้งเลยนะ
โอ้มีชาร์จไฟ
ปฏิบัติ
ชาร์จแห้งโดยไม่ต้องไปใส่ถ่าน แต่ถ้าเราอยู่กับบ้านเราก็เสียบใส่ไฟไปเลย
ที่เรียกองค์ธรรม ที่จะนำเรา ไปสู่
ไปแล้วนะ อย่าลืมพุทโธนะ เมื่อกี้ ไป เป็นด้วยเหตุ โยมดูเมื่อกี้สองคนคนหนึ่งให้บอกพุทโธไม่ อยากว่า อีกคนหนึ่ง เป็นคนวัด เห็นพระยิ้มแย้มแจ่มใส แม้แต่ไม่ได้พูดแต่ว่าใจยกมือไหว้ยกเลยเมื่อกี้อีกฝ่ายหนึ่งบอกให้ไหว้บอกไหว้แล้ว <laughs> แต่เราอย่าไปว่าใครนะโยมแค่มองให้เป็นธรรมะ อย่าไป มองเป็นเรื่องอกุศลเลยนะ
เอาใส่กล่อง
เขาไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่ว่าการปฏิบัติ พื้นฐานเขาก็เป็นแบบที่เขาเป็นนะ ถ้าเราเข้าใจนี้ก็จะมองและสบาย อย่าไปมองให้เป็น ว่าไม่ได้ดั่งใจเรา บางทีเราก็ไม่ได้ดั่งใจเขาเหมือนกันนะหลายๆเรื่อง สุดท้ายใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นอยู่ก็เป็น ชะตากรรมของแต่ละ คน เป็นชะตากรรมของแต่ละคน โอ้แต่เมื่อกี้ ลุง โยมลุง กินข้าวต้มแบบ ไม่ติดคอเลย95แล้วครึบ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  <laughs> สุดยอดเลย อายุจริงคือ95อายุในบัตรคือ93 92ลูกชายบอก ก็ลงผิด บุญ เราก็สั่งสมไปเรื่อยๆทำดีได้ดีโยมเนาะ ตอนนี้เข้าเขต ปราจีนบุรีนะ ปราจีนบุรี ก็ สัญจรไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เที่ยง28 นาที กำลัง เลาะ ดูไป เนี่ยโยมดูนะ เวลาของมนุษย์ถึงเราจะบอกว่าบางคนบอกฉันจะอยู่สัก100 ปีแต่ว่าคำว่า100 ปีไม่ได้หมายถึงว่า สุขภาพร่างกายเราจะเหมือนเดิม ตอนอายุ ที่เป็นหนุ่มเป็นสาวไม่ใช่ ไม่ใช่ ก็จะมีความเปลี่ยนไปตามวัน และก็เวลา ในแต่ละช่วง ของมนุษย์ แม้แต่สัตว์เหมือนกันโยม เราก็จะเห็นความ เปลี่ยนของสรีระร่างกาย ความแก่ชราความเจ็บป่วยไข้ และสุดท้ายก็ แม้แต่การล้มหายตายจากหรือการเสียชีวิต ก็ หมุนเวียนกันอยู่ใน มนุษย์เราคนแล้วคนเล่าคนแล้วคนเล่าไม่ได้เว้นใคร โยมเคยป่วยใช่ไหมเคยเจ็บใช่ไหม เคยเป็นเด็ก เคยเป็นหนุ่มเป็นสาว ตอนนี้หนุ่มสาวเรา หมดไปแล้ว แต่เคย นี่ไงวันเวลา วัย ของเราก็ถูก เบียดบังไปหรือเปลี่ยนแปลงไปด้วยการเวลาที่เราใช้ไป ฉะนั้นเวลาเราใช้ไปแต่ละ เมื่อเช้าอาตมาก็เจอพระลูกศิษย์เมื่อคืนก็นอนที่วัดลูกศิษย์ ที่จังหวัดสระแก้ว ก็ เจอกันก็บอกชีวิตเราใช้แค่วันเดียวเอง อย่างเมื่อวาน ก็คือเมื่อวานวันหนึ่ง อย่างวันนี้ก็คือวันนี้ที่เราใช้อยู่ ก็ใช้วันเดียว พรุ่งนี้ก็คือการเตรียมการไว้คือพรุ่งนี้ แต่เราใช้จริงก็คือ วันเดียว วันที่เราใช้อยู่ตอนเนี้ย เมื่อวาน เป็นไง ก็คือเมื่อวานแต่เราใช้ก็คือวันนี้ ก็คือวันเดียว ถึงโยมจะพูดพรุ่งนี้ ปีหน้าแต่พอถึงเวลาก็คือ วันเดียวที่โยมกำลังยืนอยู่ คิดอยู่ทำอยู่ นั่นแหละ ทีนี้วันนี้เราทำดีแล้วยัง คำถาม วันนี้เรา ทำดีแล้วยัง ถ้าวันนี้เราทำดี เหมือนเมื่อเช้าเจอโยมอยู่เคสหนึ่ง โยมเขาก็บอกว่าถ้าเขารู้อย่างนี้ชีวิตตอนที่เขาเป็นหนุ่ม ที่ยังแข็งแรงเขาควร ทำดีใช้ชีวิต ที่ดีกว่านี้ ไม่มัวแต่ไปเพลิดเพลินหลงระเริงไปกับเรื่องอื่น และพูดไปก็เหมือนกับ คำว่าจิตที่รับรู้แล้วไง มันผ่านมา ในเวลานั้นมันผ่านมาแล้ว นี่คือ ขอดูนิด ทำอะไรหรือเปล่า แต่ เราก็ดู เห็นชีวิตแล้ว พอมาถึงจุดนี้ก็ไม่มีใครไปคาดคิดว่า วันนี้ตาเราจะมอง ไม่เห็น หูเราไม่ได้ยิน เสียงเราพูดออกจากลำคอไม่ได้ หรือแขนขาเรา หยิบของไม่ได้ เดินไม่ไหว ไม่มีใครรู้หรอกญาติโยม ว่า เมื่อคืนก็พูดกับลูกศิษย์เนี่ย ก็นั่งอยู่ที่ท่าน้ำก็บอกว่า ถ้าเรา ลิขิต ชะตาชีวิตได้ก็จะเป็นเหมือนที่เราพึงประสงค์ แต่ถ้าเราลิขิต ถูกลิขิตชะตา ก็จะเป็นไปตาม กฎ แห่งกรรมที่เราได้ทำไว้ ไม่ใช่ว่าเรา จะเป็นเหมือนที่เรา อยาก แล้วจะได้ ในสิ่งนั้นแล้วก็เป็นตามสิ่งนั้น บางอย่างไอ้ที่พึงประสงค์กลับไม่ได้ที่ไม่พึงประสงค์ กลับถูกยัดเยียด มันไม่มีอะไร รับรองได้ทั้งหมด ว่าเราจะละสังขารดับลมหรือว่าลมนั้นหมดที่เรา ยังไม่ทันละสังขาร นั่นก็คือว่าจิตยังมีความผูก อยู่กับ โลกใบนี้อยู่ไม่มากก็น้อย ก็ต้องดูกัน เอานะ ก็ใครจะ